ตัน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  ใครที่เยาะเย้ยฉันไว้ว่า เขาไม่ส่งของให้ฉันแล้ว วันนี้ฉันได้แล้วจ้ะ คิดดูไม่ยอมเอาออกจาก bubble เพราะว่า กลัวเห็นก่อน กลัวเห็นก่อนแล้วจะไม่ตื่นเต้น นี่คือ photobook คุณเชอปรางอารีกุลนะคะ เชอปรางมีชื่อด้วย ลุคที่เชอเป็นที่เชอเป็นได้และที่เชออาจจะอยากเป็นในอนาคต อยากให้หนังสือภาพเล่มนี้เป็นที่ระลึกกับแฟนๆ และทำให้ทุกๆคนได้เห็นถึงสิ่งที่เชอเป็นอยู่ บ้างในบางเวลาลุคที่แปลกตา หลากหลายมุมที่เชอคิดว่าน่าสามารถเป็นได้ ว้าว คือคำโปรยแบบเชอปรางสุดๆ โอ้ย น่ารักมาก นี่ก็จะมีเวอร์ชันเชอและเวอร์ชันปรางนะคะ ไปค่ะ ไม่มี SSR เพราะว่ารอไปเซ็นที่งานนะคะ นี่นะคะ เปิดมานะคะ มี bubble อีกแล้วนะคะ ฟาดาว้าว ตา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  โอ้ นี่ก็มี รูปนะคะ จ้า อุ้ย สวย ไปต่อแถวเซ็นวันงานไปจ้า ไปจ้า ถ้าว่างนะ ว่างไหม ว่างแหละ โอ้ย น้องเชออันเนี้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ อันนี้ เตรียม โอ้ โอ้ย บ้าหรือเปล่า อย่ามองอย่างนั้นสิคะ พูดกับรูป พูดกับรูปแล้วหนึ่ง โอ้ย อันนี้สดใส สวย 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 นี่ สวยอ่ะ ดีหมดเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้น้องชม น้องชม โอ้ย อันนี้ดีมากเลยอ่ะทุกคน รูปนี้ดีมากๆ แบบเป็นปกนิตยสารได้เลย โอเค จบแล้วกับเขาเรียกอะไร รูปนะคะ แล้วก็มีโกโก้อยู่ตรงนี้ โกโก้ ของพี่เซอร์ แล้วก็รูปต่างๆ ที่เราจะไม่เปิดให้ดูหรอก เพราะว่าให้ทุกคนไปดูเอง ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย โอ้ my god สุดยอด โอ้โห <laughs> โอ้ยนี่ดีมาก โอ้ feel แบบ ตื่นมาเจอแบบตื่นมาเจอเขา ยืนอยู่ตรงระเบียงห้องเรา บ้าบอ โอ้โห อุ้ยอันนี้มันคือมันดึงออกมาได้เหรอคะโอ้แย่แล้วแสดงว่าเราต้องแบบระมัดระวังนิดนึงกับน้อง ลองถูกภาพ <laughs> ก็มันจึงไงค่ะ โอ้นี่ดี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 ดูดิ โอ้ย เป็นน้องแตมและพี่ไทย ฮึบฮึบฮึบอันนี้คือเชออันนี้คือปรางใช่ไหมคะ ขอบคุณที่มีสิ่งนี้ สำหรับคนที่ชอบพี่เขาทุกโพนะคะ เท่เนาะ มีพวงกุญแจด้วย พวงกุญแจที่แบบโอ้มีข้างหลังด้วย โอ้ยน่ารักอันนี้น่ารักน่ารักน่ารัก สวยอ่ะ อันนี้น่ารักอันนี้สวย ไปต่อค่ะ อันนี้คือผ้าเหรอ ผ้าเชียร์เหรอ ตายละ โอ้ย มันคือ <laughs> โอ้ สิ่งนี้ดีมาก เอาแบบติด ปึ้งโอ้ แบบ นางเอกซีรีส์เกาหลีปะคะ งงมาก ช่วยด้วย อ้าวพับไงทีเนี้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค ไปกันต่อ กับ สติกเกอร์สติ๊กใจแกน่ารักแก มันน่ารัก มันแบบ สุดจะ cherprang ไปต่อค่ะ <gasps> มาแล้วค่ะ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  เป็นไง <laughs> photobook เชอและปรางต้องวางไงนี่ cherprang โอ้ย เป็นแบบ day and night นี้เหรอ ช่วยด้วย มุนินมุตา กาสลองซองปีบ สวยอ่ะชอบข้างหลัง สวยงาม มา แกะเลย อุ้ยน่ารัก โอ้ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว เอายาดมขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอคะยังอันนี้แบบ โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้ my โอ้ my โอ้ my โอ้โห โอ้โห งดงาม พระเจ้ารักผู้หญิงคนนี้โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ย <laughs> ฉันต้องหยุดพูดคำว่า โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยชิบะล่ะดูดิแกรูปนี้คือ
สวยสวยสวยมาก นี่นะคะ เทพธิดา cherprangs ไม่ได้มีคำนำหน้าว่านางสาว แต่เป็นนางฟ้า
ของจริง
สวยมาก อันนี้แบบ
ดูขนตาซะก่อนเวอร์อันนี้เชอร์
type ไหนพี่ปก อ๋อ มิสเชอร์นะคะ
อันนี้คือมิสเชอร์
สวยมาก
สวยมาก โอ้
fashionista ท่านหนึ่ง so adorable
แก
so
เขาเท่มากเลย Oh my god
so gorgeous wow so cat eye so
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร พี่ไทย พี่ไทย
เออนี่พี่ผมจริงหรือเปล่าเนี่ย
ร่างพี่ไทย
สุดยอดเลยครับ
Oh my god
เกินไป
พี่ไทยเป็นคนที่แบบแต่งหน้าได้หลายลุคมากจริงๆนะ
ใช่ปะ
ใช่ เพราะว่า แต่งแบบแล้วหน้าแบบเปลี่ยน แต่ที่เหมือนเดิมคืออะไร ความสวย
อ่ะแน่นอนอุ้ยมีแมวด้วย
ว้าย หน้าเหมียนแมวเบย
เออจริง สุดจะเท่เลยอะ
เท่จัง อันนี้คือแบบกองไฟรอบกองไฟใช่ไหม
ดูดิ yeah
โห
ต้องแบบ gangster
เป็นแบบ sassy girl เนี่ย
จริง
นี่ถัด
เป็นไร
นี่
<laughs> คือรอเป็นไร
นี่
แก
นูหู so fierce fierce girl เนี่ย
นี่คือพี่ไทย โอ้
ว้า คุณเชอปางอาลีกุล เวอร์เวอร์เวอร์ อุ้ยคือถ้าพอคือกินขาดคือถูกต้องมาก
แก คือดีเวอร์โอ้โอ้เอา
เก่งถูกต้องอุ้ยแก
วายโอเค
จางเย็บปูตา
โอ้
ว้ายอันนี้ดูแบบ soft หวานวะ
แก สวยอ่ะอันนี้สวยจังเลยอ่ะ
พี่สวยจังเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
<gasps> นี่นะคะเบ้าหน้าฟ้าประทาน
โอ้ my god โอ้แต่ละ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 
มุมข้างที่ลือ อยากเกิดเป็นสันก็อภิชา
แก ดีอ่ะโอ้ยโอ้ย
สวยจัง แบบพี่สาวอันนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย โอ้
เวอร์เฮ้ยหุยมีกระจกด้วยกระจก
อ้า
แบบมองกระจก
มองกระจกอะทุกคนโอ้ยสวยมาก
มองกระจก
สวยเฮ้ยเหมือนไอเนี่ยคาริน่า
จริง
โอ้ยสุดๆโอ้ยมันทำจะสวยอะ
จริงคาริน่าประเทศไทย เคยวายดีมากเลยอ่ะ เอาจริง
เขาบอกว่าให้เราแยกกันเถอะ
ใคร ที่กดคือถูกต้องมากเลยเพราะอะไรคุ้มมาก
จริง
เท่าไหร่นะคะ เล่มนี้
ไม่รู้ค่ะที่ฉันซื้อมาทั้งเซตเลย
นี่แหละค่ะทุกคนเขาเรียกว่า ไม่ใช่ภัยความรวยแต่เป็นภัยความคลั่งรักนะคะ ภัยความคลั่งรัก
ภัยความติ่ง
ภัยความติ่ง เอาผ้าพันคอเดี๋ยวนี้อุ้ยเสียงดังเวอร์
อันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ได้ อันนี้โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเขาตาเขาสะกดเนาะ
คือแบบเขาแบบเหมาะกับสีดำจริงจริงจริงตาแบบ
เฮ้ยว่าอะไรอ่ะดูด้วยดิ ว่าอะไรอ่ะ
<laughs> นั่นดีว่าอะไร
เขียนว่าฝาก BNK48 ด้วยนะคะ
<laughs>
พี่ชาสวยเกิน
โอ้ยดูดิจริงคือแบบ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ แบบมันไวท์เนาะ
แค่ปากก็สวยแล้วอะแม่โอ
ดีจัง เฮ้ยสวยคาริน่าจริงคาริน่า
้ย ใช่ปะ คาริน่าสุดๆพี่โชพี่โช
ทุกคนสวยมากเกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหม
แต่งอย่างนี้ทุกวันได้ไหม
ไม่มีใครห้ามใครละแกอยู่ที่อ๋อเล่มนี้ 2,800 ได้เป็นขายเป็นแยกนะคะแยกปกโห
เอ้า ดูดิ Oh my god
ทุกคน 5,800 หนูก็ซื้อวงเล็บถ้าหนูมีเงิน ใช่
<laughs>
สวยจัง อันนี้เกิดจากอะไรรู้ไหมคะเกิดจากการที่เลือกไม่ได้
เออ
เอาทั้งสองรูปเลยเกิดจากการที่เลือกไม่ได้
เอา รูปอะไรดีก็เลย เอาทั้งสองรูปเลยกัน
คือเอาจริงๆอ่ะพี่ป๊อปในสายตาผู้หญิงอ่ะเวลาการเปลี่ยนองศามันต่างนะใช่ไหมคนเล่มปรางก็จะเป็นแบบ
ใช่ ถูกต้องจะหวานหวานถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นแบบ
นางฟ้านะเป็นนางฟ้า นี่เห็นว่าเป็นผู้หญิงที่มีหลายลุค
เออเป็นผู้หญิงซอฟต์บานโอ้ยตายแล้ว โอ้ยดีอ่ะ ดูสิอันนี้คือแบบเป็น feel ธรรมชาติเวอร์คือแบบนี่คือแบบนี่คือพี่เชอร์โอ้ยน่ารักอ่ะ นี่ Farming Time เป็นแบบ คือเขาอยากจะแบบมีสวนนี่น่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนเด็กเลยทุกคนเล่มนี้เหมือนเด็กเลย Knock knock อุ้ย who's there honey honey who honey I'm home oh my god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  มันจะแรงเกินไปหรือเปล่า หวีดทุกหน้า อันนี้เป็นแบบบ้านในฝันพี่เขาเหรอคะ ใช่ป่ะแบบอุ้ยคนสวยค่ะเป็นคนสวยค่ะ คนสวยค่ะ โอ้ยหั่นเลมอนเอ่ยใด ดีอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาสวยจังอ่ะทุกคน Enjoy my dream house อ๋อมาแล้วนี่คือ dream house ของพี่เขานะคะ มีการเขียนว่าแบบเขียวๆคือแบบว่า คือพี่เชยเคยบอกอยู่ว่าแบบอุ้ยนี่เหมือนตุ๊กตาเลย ตุ๊กตา พี่เชยเคยบอกว่าแบบอยากมีบ้านที่แบบว่าปลูก ทุกอย่างรอบบ้าน แล้วก็แบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง <laughs> มีทุกอย่างใดๆของเขา นี่ and flower แมว นี่เซตแมวชมแมวชมแมวชมในตำนาน น่ารักจัง อุ้ย เฮ้ยแต่เล่มนี้แบบ เปิดแบบว่าผ่านเร็วรู้เลยนะคะ รู้เลยนะคะว่าชอบเล่มไหนมากกว่ากัน <laughs> คนละแบบคนละแบบ เล่มแรกแบบเล่มเชอแบบ เขาเรียกอะไร damage แรงมาก แต่เล่มนี้แบบเป็น feel แบบสบายตาสบายใจ เป็น feel นั้น คือที่อาการแรงกว่าฉันเหรอ โอ้ โอ้ว้าว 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 นี่คือสุดยอด นี่เหมือนแบบ นางเอกแบบหนังจีนอะทุกคน พี่เชอร์ไปแสดงหนังจีนดีไหม go inter ซะหน่อย <gasps> ไม่ได้นะคะ อันนี้ unapprove นะคะ ดิฉันไม่ให้ผ่านนะคะ <laughs> Oh my god Oh my god นี่ Oh my god Oh my god Oh my god จบ จบละ เฮ้ยทุกคนแล้วทุกคนใช่พี่เชอร์เซ็นอะไรอะแบบมันเอาอะไรให้เซ็นได้บ้างอะ เซ็นปก เนาะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพื่อความรวดเร็วเนาะค่ะ เนาะค่ะแปลว่าอะไร จบการ unbox แต่เพียงเท่านี้ เย้ ดีใจมากที่น้องมาสักที เพราะว่าคนอื่นเขาได้กันหมดแล้ว <laughs> เซ็นยกกล่อง เออ นั่นดิมันเซ็นที่กล่องได้ปะ <laughs> เซ็นที่ผ้าได้ไหมเซ็นที่ผ้าได้หรือเปล่า แบบเขาได้บอกปะคะว่าแบบ เซ็นที่อะไรได้บ้าง ไปแล้ว <laughs> ไว้เจอกันที่งานจับมือนะคะ เลน18ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ถ้าเธอยังไม่มีเรา